บางคนใช้งานโน้ตบุ๊กนะครับ ใช้เสร็จปกติแล้วเราต้อง shutdown เครื่อง แต่บางคนไปกดสวิตช์นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องมันดับนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าแล้วกันสำหรับใครที่แบบชอบกดสวิตช์แล้วให้เครื่องมันดับนะ ตั้งค่ายังไงทำตามคลิปนี้ครับ ผมเห็นลูกค้าหลายคนนะครับที่ร้านเนี่ยเวลาปิดเครื่องนี่กดปิดสวิตช์เลยนะ กดค้างไว้เลยนะครับ ให้เครื่องมันดับไปเลยนะ แบบนี้เนี่ยมันจะตัดการทำงานคือตัดไปเลยนะครับ มันจะทำให้ Windows ของเราเนี่ยเสียหายได้ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบปิดสวิตช์นะ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่านะครับ ให้เราเข้ามาที่ Control Panel ครับ หรือแผงควบคุมนะ กดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ใครเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น small icon อันเล็กนะครับ หรือเมนูอันที่ 3 นะ ตรงเมาส์ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นตัวย่อยออกมาแบบนี้นะครับ ให้เรามองหาโลโก้ที่เป็นรูปแบตเตอรี่นะครับ หรือ power option นะ ที่เป็นรูปแบตเตอรี่ คลิกเข้าไปครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ ให้เรามองเมนูด้านข้างนะ ใครเป็นภาษาอังกฤษจำเมนูนี้ไว้นะครับ ก็คือบรรทัดที่ 2 อันนี้คืออันแรกนะครับ อันนี้คืออันที่ 2 นะ นี่คือเลือกการทำงานปุ่มปิดเครื่องนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะ กดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามาเสร็จนะครับ เราดูสัญลักษณ์ตรงนี้เห็นไหมที่เป็นรูปปิดนะครับ ปกติแล้วเขาจะเป็น safe mode นะทุกคน ใช้แบตเตอรี่ก็ทำได้ เราก็จะเลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็นการปิดเครื่อง เสียบปลั๊กไฟนะครับ เวลาใช้งานเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ ปิดสวิตช์นะ ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องสองตัวนี้นะ จากนั้นกดบันทึกครับ จากนั้นกดปิดหน้าต่างนี้ไปครับ ครั้งต่อไปเวลาเราจะ shutdown เครื่อง เราไม่จำเป็นต้องมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาคลิกก็ได้ เราสามารถกดปุ่มเปิดปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ ดูนะ เครื่องจะทำการ shutdown ให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายคนจะชอบใช้ปุ่มนี้นะ เราตั้งค่าแบบนี้ได้ เครื่องก็จะทำการ shutdown แบบปกติให้เราเลยนะครับ